ทำไมหนึ่งในนักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลก ถึงกำลังเทขายหุ้นทิ้งในช่วงปลายปี 2025 วอร์เรน บัฟเฟตต์ถือเงินสดในมือสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นจำนวนเงินกว่า 380,000 ล้านดอลลาร์ เขาขายหุ้น Apple เขาขายหุ้น Bank of America นี่คือสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่หรือไม่ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูว่า เขาเปลี่ยนแปลงโลกการลงทุนไปอย่างไร ก่อนหน้าบัฟเฟตต์ตลาดหุ้นก็เหมือนบ่อนการพนัน ผู้คนซื้อขายกระดาษไม่ใช่ธุรกิจ ในช่วงแรก บัฟเฟตต์ใช้วิธีที่เรียกว่าก้นซิการ์ คือการมองหาบริษัทที่กำลังจะตาย เหมือนซิการ์ที่ถูกทิ้งอยู่บนพื้น มันอาจจะดูสกปรก แต่มันยังเหลือให้สูบได้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง เขาจะซื้อหุ้นพวกนี้ในราคาถูกแสนถูก เพื่อทำกำไรระยะสั้น แต่วิธีนี้ไม่สามารถทำให้เขารวยระดับโลกได้ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น เมื่อคู่หูของเขาชาลีมังเกอร์ ได้เข้ามาเปลี่ยนความคิด มังเกอร์บอกว่า การซื้อบริษัทชั้นยอดในราคาที่ยุติธรรม ดีกว่าการซื้อบริษัทธรรมดาในราคาที่ถูกเหลือเชื่อ นี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดป้อมปราการทางเศรษฐกิจ บัฟเฟตต์เลือกมองหาของถูก แต่หันมามองหาบริษัทที่มีอำนาจการผูกขาด อย่างโคคาโคล่า บริษัทที่สามารถขึ้นราคาสินค้าได้โดยที่ลูกค้าไม่หนี เขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความอดทนทำเงินได้มากกว่าความขยัน แล้ววันนี้ทำไมเขาถึงถือเงินสดกว่า 380,000 ล้านดอลลาร์ คำตอบคือ บริษัทชั้นยอดเหล่านั้น ตอนนี้ราคาไม่ยุติธรรมอีกแล้ว มันแพงเกินไป การที่เขาเทขายหุ้นและกอดเงินสดไว้ คือการส่งสัญญาณเงียบๆว่า ตลาดกำลังร้อนแรงเกินความเป็นจริง เขาไม่ได้ทำนายวิกฤต แต่เขากำลังเตรียมพร้อมจะเป็นคนเดียวที่มีเงินสด ในวันที่คนอื่นกำลังจมน้ำ บทเรียนสำคัญที่สุดของบัฟเฟตต์ไม่ใช่เรื่องของตัวเงิน แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา จงกลัวในวันที่คนอื่นโลภ และดูจากเงินสดในมือของเขาตอนนี้ ชัดเจนว่าบัฟเฟตต์กำลังหวาดกลัวตลาดสุดขีด